มดแดงตุ๊งแฉ่ง ครั้งหนึ่งมดแดงเบิกบานมาเจอข้าวสารตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สามแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สี่แบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่ห้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หกแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่เจ็ดแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่แปดแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่เก้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สิบแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง แบกวันละหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง